สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น EP ที่ 28 วันเสาร์ฤดูร้อน 7 โมงเช้า ก่อนอื่นเราก็มาดูตู้จดหมายก่อน เอาไม้หมดเลย แล้วก็เก็บกรง มีเงินอยู่ 570,000 ละ เรามาดูป้ายก่อน หมูป่าไฟอ่ะ ไว้ก่อนเนาะ มาหาคุณยายก่อน คุณยายครับ มีอะไรผมช่วยไหมวันนี้ ผีเสื้อสีเหลืองย่าอีกแล้วเหรอ แล้วก็ โฉนดดูโฉนดก่อนแป๊บนึง มีใครจะย้ายมาอยู่อีกไหม อ๋อเรายังไม่ได้ใช้นี่เนาะ โอเค ใช้นี่ก่อน 196 191 เรียบร้อย ไปเรามาดู โฉนด อ๋อ ยังไม่มีใครมาเพิ่มเนาะ แล้วเราก็มาดู ใบอนุญาตเพิ่มเติม อนุญาตเลี้ยงสัตว์ เครื่องมือ ผลิตเบียร์เหรอ อ่ะ ลองดูนี้ก่อนแล้วกันเนาะ หรือว่ารอนี้เลย เปิดกระเป๋าได้3ช่องเนาะ อ่ะ รอทีเดียวแล้วกันเนาะ ต่อไป อันนี้ คุณแฟรงค์ สวัสดีครับ คุณแฟรงค์ คุยคุณแฟรงค์ก่อน มีงานให้ผมช่วยไหมครับคุณแฟรงค์ ปลาลุงรู้สึกเราจะมีนะ ปลาลุง นี่ไง ให้คุณแฟรงค์ก่อน แฟรงค์ครับ ผมเอาปลามาให้ คุยผิดหัวข้อ เอาใหม่ อันนี้มั้ง นี่ครับปลาลุง เอาเลยครับ ได้ตู้มา ต่อไป สร้างอะไรดี โต๊ะซ่อมแล้วกันเนาะ 60,000 กำ 5 tin bar 4 อัน copper bar 4 อัน เผาก่อน เกียร์เก่า 5 ตะปู 16 เกียร์เก่า 5 ตะปู 16 ตะปูไปทำใหม่เนาะ ทำตะปู 16 อัน เสร็จแล้ว 4 อันเนาะ มองว่าค่อยมาเผา แล้วก็ไม้กระดาน แผ่นไม้กำ เสร็จไปหาคุณแฟรงค์ คุณแฟรงค์ครับ นี่เลยครับโต๊ะซ่อม โอเค ยังไม่เสร็จต้องรอพรุ่งนี้ อันนี้อะไร บูปรินท์ อ่ะ เอามา แล้วก็ชุดซ่อม เท่าไหร่วะ 30,000 เอามา ต่อไปก็ไปหา คุณจิโอดอร์ คุณจิโดอร์ครับ คุณจิโอดอร์ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมวันนี้ บากูกันเตอร์เนาะ และคุณเลอ่ะ คุณเลเปิด 11 โมงปะ ถ้าจำไม่ผิด คุณเลไหน งั้นไปหาคุณจรก่อนนะ คุณจรครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับวันนี้ อะไรวะ มีหม้อกระบองเพชร ไม่ต้องการ คุณจะซื้อหรือไม่ อ่ะ เอามาก็ได้ ต้นกระบองเพชร มาไปเก็บแล้วกัน อ๋อ นี่ทางนี้เต็มเนาะ เอาไว้ อันนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน อ่ะ คุณเลอยู่นู่น คุณเลจับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ อันนี้เนี่ยเนาะ บินได้ก็คือแมลงวัน ปลากูกันเตอร์รู้สึกจะไม่มีนะ ไม่มีจริงด้วย วางไว้เหมือนเดิม แมลง รู้สึกตรงนี้จะมีนะ ไม่มีแมลงเนาะ แมลงวันเดี๋ยวนะ แมลงวัน นี่ ไปเอาแมลงวัน ของใครนะ ของคุณจรเนาะใช่ไหม หรือว่าของคุณเลเดี๋ยวของน่าจะของคุณเลเนาะ คุณเลครับ คุณเลครับ นี่ครับแมลงวัน ให้เลย ใต้โซฟาตะวันออก อันนี้มะเขือเทศ ฤดูร้อนใบไม้ร่วง ต่อไปฤดูใบไม้ร่วงมั้ง เอามา10อัน บีทรูท ไม่ทัน บีทรูทกับแตงโมไม่ได้ มันก็ข้าวเนาะ ข้าวทั้งปีเนาะ โอเค มันเอามา20อัน เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับคุณเล่ จับแมลง เอ้ย จับผีเสื้อ อันนี้ขายให้คุณจรให้หมด ดูของคุณทีโอดอร์ก่อน มีอะไรบริจาคไหม ไม่มีเนาะ ไป quest รายวัน อ๋อ น่าจะรูปสัตว์เลี้ยง อ๋อ อันนี้หลอมแร่เนาะ อันนี้ช่วยงานอื่นเรียบร้อยนะ แล้วก็มา นี่รูปสัตว์เลี้ยง รูปไก่ แล้วก็ให้อาหารไก่ อันนี้เราทำไปแล้วไม่ต้องปึ๊บ ผีเสื้อกับปากูกันเตอร์เนาะ น่าอยู่ในแม่น้ำ เดี๋ยวนะ เรามีแผ่นดิสเนาะ เยอะหรือเปล่า เอาไว้ให้คุณแฟรงค์เนาะ แผ่นดิส บริจาคแผ่นดิส โอ้ ได้เงินด้วย นี่เลย เดี๋ยวเราก็ไปขุดหาใหม่ จะได้ประดิษฐ์ของใหม่ๆได้ โอเค เรียบร้อย เราทำไปแล้วเนาะ ของคุณแฟรงค์ โอเค ทำไปแล้ว ต่อไปเก็บไข่ก่อน เก็บเก้าอี้ยาว แล้วก็ขายแมลงให้คุณจร อ่ะ ต่อไปเราไปหา ผลไม้เรา ไม่มีเนาะ เก็บหมดแล้ว อันนี้แร่อ่ะ ขุดซะหน่อย ฮึบ ต่อไปเราจะไปหาแผงวงจร มันใช้ต้นละ3อันเนาะ เดี๋ยวเราไปหาแผงวงจรกัน ก็ต้องเป็น9อันนะ กรีนบอร์ด โอเค ไปหากรีนบอร์ดกัน ตอนนี้บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว รีบหา ตรงไหนวะ ตรงนี้ นี่ใกล้ๆกันเลย ไม่มีบอร์ด ข้ามไปฝั่งนี้ ตรงนี้อันนึง อุ้ย หอกทีเดียวพังเลย ใช้หอกก็ได้เนาะ รอบที่แล้วเรามาตรงนี้ ไปด้านบนบ้าง พี่เคไม่ยุ่ง ไปด้านบนบ้าง รู้สึกเราจะลืมขายทองเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขาย วันแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้คุณจรหยุด วันนี้เรามาหาบอร์ดก่อน ไปทางนู้นด้วยเนาะนี่ไปทางนี้ไปหาผีเสื้อสีเหลืองหญ้าด้วย นี่เนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อสายไฟ ไม่มีพี่เคปึ๊บ เจอที เฮ้ยนู่น อันนี้ปะปลากูกันเตอร์ ไหนลองดูสิ ใช่ไหม ปึ๊บดึง ปลาดุกหางไหลไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ คุณเทส นี่ สวัสดีครับ ดูสิ มีอะไรบ้างของคุณเทส อ๋อ นี่ขายได้เนาะ อ่ะ ลองขายดู ปลา อ่ะ ขายปลาไปเลย ขายปลา ขายของให้คุณเทส อุ้ย ตัวอะไรมันมาฉกอะ ทำไมหมามันมาฉกเรา ไหนดูซิว่าคุณ ทำอะไรได้บ้าง โอ้ ดาบบอลลูน โอ้ เป็นแสนเลยอะ อัลฟาข้างข่าว โอ้โห น่าจะอีกนาน อันนี้พั่วเนาะ ยังทำได้ อ๋อ โอเค วันหลังแล้วกันเนาะ เป็นพั่วไว้ฟัน ตรงปี14เนี่ย ถ้าเจอนะครับ คุณเทส วันนี้ผมไปก่อนละ ไปหาผีเสื้อสีเหลืองหญ้า ทาง นี้ ตรวจสำรวจไปด้วย อ่ะ อยู่นี่ อ้าว ทำไมไม่ทีเดียว ไม่ใช่ แมงแมลงวังซาลางัง เป็นแมลงวันซะงั้น อ้าว ยังไม่ทันหยิบเลย นี่ตรงนี้ ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ จับผีเสื้อไปก่อน ตัวนั้นปะ ลองตกดูก่อนนะ ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่มั้ง ปลาดุกเหมือนเดิม แล้วตัวนี้ล่ะ ก็ดึง อีกทีนึง เบสแม่น้ำไม่ใช่ กากูกันเตอร์ อุ้ย ไม่ใช่ ขุดถัง ได้แผ่นอีกแผ่นบอร์ดมาอีกหนึ่งละ แผ่นบอร์ดหายากกันเนาะ อ่ะ นี่ขุดแร่ หาต่อ จะพังละ อ่ะ เปลี่ยนอัน โอ้ กระเป๋าจะเต็ม มาขุด มีไหม แถวนี้มี ผีเสื้อสีเหลืองหญ้า นี่ขุดเจอถังอีกหนึ่งใบ โอ้ 7 โมงแล้วเหรอ ทุ่มครึ่งละ จะเจอไหมเนี่ย ดูสิ มีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยหาต่อเนาะ ดูหาผีเสื้อก่อน ผีเสื้อ สีเหลืองหญ้า อันนั้นไม่ใช่ เป็นตัวเล็กๆ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เราต้องสังเกตดีๆ อันนี้ แมลงวันก็ ปล่อยไป อยู่ไหนเนาะ สงสัยวันนี้จะไม่ได้ น่าจะแถวๆนี้แหละ ที่เคยมาจับ มีไหม ไม่มีแล้ว ไม่เห็นแล้วอ่ะ นี่ผีเสื้อ ไป กลับบ้าน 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 2 ทุ่มแล้ว ไม่มี กลับบ้าน กลับบ้าน ตรงยาว ตรงยาว ผีเสื้อสีเหลืองหญ้าก็ไม่ได้วันนี้ อ่ะ กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับคุณเชษ มาร์กไว้เนาะ ไม่รู้จะกลับมาเจออีกหรือเปล่า โอเค ตรงไปเลย วันนี้ก็ไม่ได้ผีเสื้อกับปลา อดไป เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ